ครับสวัสดีครับพบกับช่องอุ๊บวิริยะ Channel ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์อาหาร Happy Land Center นะครับวันนี้มื้อเช้าจะรวมกับมื้อเที่ยงแน่ๆเลยเนี่ยครับนี่นะมีแกงป่า ผัดเผ็ดถั่วฝักยาวแล้วก็ผัด หน่อไม้ใส่ไข่ นี่เอาให้ตักเองเลยเนี่ยเท่าไหร่30 บาทถูกมากเลยน้อง แกงป่าจะไม่เอาหมูเลยนะจะเน้นผักคือเวลาพี่อุ๊บกินข้าวนะจะเน้นผักเป็นหลักไม่เน้นหมูหมากาไก่ จำไว้นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะข้าวมันไก่ไม่ได้เงินไม่ได้กินเงินฉันหรอกซื้อนี่อีกคนขายข้าวมันไก่อยู่นี่ ก็ต้องเวลาจะซื้อนางทีต้องออดอ้อนเลยจะมีเหลือไหมเพราะว่าบางทีก็จะซื้อ ไก่สดๆไอ้ไก่ที่ต้มใช่ไหมไปให้น้องแมวกินไม่ได้กินหลายวันแล้วเขาก็ห่วงมากไม่ค่อยจะขายให้หรอก ห่วงจังเลยจะห่วงไปไว้ให้ใครจะไปเซ่นไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่ที่ไหน <laughs> หัวเราะอะไรนี่ชื่อร้านอะไรคะข้าวมันไก่ราศีไก่เนื้อนุ่มน้ำจิ้มรสเด็ดโน่นอยู่ตรงโน้นโน่นอีน้องสาวขายนั่งแห้งอยู่ตรงนั้นอ่ะอีพี่สาวก็เลยมา แดกไอ้กินส้มตำ
ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ
<laughs> ก๋วยจั๊บนี่ได้เห็นไหม
ก๋วยจั๊บนี่
นี่ข้าวนะมื้อเช้ารวบตึงมื้อ อะไรวะมื้อเที่ยงนี่แล้วก็มีตามด้วยผลไม้เพราะชอบกินส้มมากไอ้นี่2 โลไอ้นี่ก็ซื้อมา2 ถุงกินคนเดียวเลยนะเป็นคนที่กินนับลูกเลยนะอยู่บ้านใครห้ามมาแย่งถ้าถูกแย่งนะฉันจะด่าจะโกรธมากยังไงกินคนเดียวอร่อยติดคอไหมคะ
ไม่ติด
และลูกหัวไปไหนคะ
อร่อย เข้าบ้านไปแล้ว
เหรอพอแล้วไม่ต้องกินแล้วพอเลิกกินแล้วไม่ต้องกินไม่ต้องกินทิ้งไปเลยเอาไปทิ้งเลยนะเฮ้ยสงสัยเอาหลอดมาดูดไหมเอาหลอดดูดไหม ฮะตอนเด็กๆคนกินไม่ทันใช้หลอดดูดเลยเคยไหมเคยไหมเคยไหมคะแล้วเป็นไงบ้างลูกค้าตอนนี้เป็นไงบ้างตัวเองลูกค้าเป็นไงบ้าง
ตาก็พอมีค่ะ
ก็น้ำจิ้มเขาบอกน้ำจิ้มของเธอรสเด็ดมากใช่ไหมน้ำจิ้มข้าวมันไก่แล้วก็มีคู่แข่งอยู่ใกล้ๆกันแล้วทำไมต้องมาเปิดใกล้กันล่ะแล้วไม่แย่งลูกค้ากันไม่ด่ากันทะเลาะกันตายห่าเหรอ
ขาใครลูกค้ามัน
อ๋อเดี๋ยวก็ต้องมีแย่งมีการปาดหน้าเค้กไหมปาดหน้า
ไม่มีค่ะ
เหรอไม่ดีมาอยู่ติดกันทำไมเนาะน่าจะอยู่คนละฝั่งโขงมาอยู่ฝั่งนู้นทำไมต้องมาอยู่ เดี๋ยวมาเปิดอีกร้านหนึ่งติดกันเลยไปดีไหม3 ร้านสู้กันเลย
ได้ได้ได้
แล้วร้านเขาจะไปแอบซื้อกินไอ้น้ำจิ้มเขาบ้างไหมเคยไหม
ไม่มี
ต้องมีแน่เลยต้องไปสั่งเธอ
แต่ไม่รู้นะ
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ว่า
ไม่รู้เหมือนกันว่ามีแอบไป แบบซื้อของ
ใคร ร้านเขามาซื้อร้านเรา
อ๋อมีก็มีอยู่
เหรอ ทำไมแล้วตัวเองไปแอบซื้อร้านเขาไหม
ไม่เคยแอบ
อย่ามา
ไปตรงๆเลย
เหรอไปขอชิมเลยพูดมาพอแล้วไม่ต้องกินแล้วกินแล้วสาอากินให้หมดอย่าเสียดายกินไปหัวเราะไปโอ้ยทำอย่างก็เป็นสาวกรณีแรกรุ่นดัดจริต <laughs> กินให้หมด พออย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
เออ
ครับนี่นะครับนี่ยังไม่กินเลยนะว่าแต่เมาส์มอยกับนางดูเลยนะนี่30 บาทไปแล้ว3อย่างเลยมีแกงป่าผักรวมผัดหน่อไม้ใส่ไข่แล้วก็ผัดถั่วผักยาวใส่ไข่ไม่เน้นหมูเน้นผักล้วนๆเพราะเป็นคนชอบกินผัก
แต่ก็ดีนะถ้ากิน
พี่อุ๊บจะไม่กินจะไม่เอาหมูหมากับไก่ก็ไม่กินแต่ก็จะไม่ค่อยกินพวกงูสิงพวกตุ๊กแกพวกตัวเหี้ยอะไรจะไม่กินค่ะแต่ว่าก็กินอาหารทะเลนิดหน่อย
กินมังไหม กินกบได้ไหม
ฮะ
ชอบกินกบเหรอ
กินไม่เป็นกบเขียดนกจกกินไม่เป็นตะขาบอะไส้เดือนเธอกินเหรออ่ะฝากเลย ฝากร้านค้าตัวเองนะ เดี๋ยวกินให้หมดเลยน้ำซดไปเสียดาย
โอ้ยหมดแล้วอิ่มแล้ว
เหรอโอ้ตายเลยต้องยังไม่มีน้ำอ่ะเดี๋ยวจะกินจะได้เลิกกินหรือยังเนี่ย
เราได้เลิกกินแล้วกินแล้ว
ยิ้มสวยละนี่ยิ้มสวยไหม ยิ้มสวยไหมยิ้มสวยไหมเดิน
สวยสวยสวย
นะโอเคอ่ะจะกินละ
อ่ะอยากยิ้มสวย
จะกินแล้วนะเดี๋ยวจะกินอาถ่ายให้หน่อยเลย
กินได้แล้ว
อาถ่ายให้หน่อยเลย
เดี๋ยวกินน้ำก่อน
เหรอ
ตั้งไว้ตั้งไว้
เอาไม่ตั้งแล้วอ่ะกินแล้วอ่ะกินเอาเก็บไปที่อื่นสิเอามาขวางรูขวางทาง
โอเคจ้ะ
<laughs> นี่ครับกินกันนะครับนี่นะครับ30 บาทนะครับมี อะไรนะแกงป่าผักรวม ผัดถั่วผักยาว ไหนตรงไหนนะถั่วยาวพริกแกงแล้วก็หน่อไม้ใส่ไข่30 บาทตักเองด้วยร้านยืนยงข้าวแกงยืนยงที่แฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์นะครับมาทานกันนะครับมื้อเที่ยงมื้อเช้าผสมรวบตึงมื้อเที่ยงครับเดี๋ยวไปทำงานต่อนะครับโอเคครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สับ กระดิ่งกดกระดิ่งสับตะไคร้กับช่องอุ๊บวิริยะชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วก็เดี๋ยวปิดท้ายด้วยส้มกันด้วยนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับอันนี้มีแต่เมนูอาหารเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปเจอครูชาไทยก็จะมีรายการย้อนรอยคนเป็นข่าวที่ช่องทีวีพูนะครับติดตามชมกันด้วยนะครับอ้อยกินได้ยังจะกินได้ยังกินก่อนนะครับขอกินก่อนนะครับ เยอะๆครับเยอะๆเอ้ย ครับ